การบาดเจ็บบริเวณศีรษะถือเป็นหนึ่งในเรื่องอันตรายที่สุดของนักฟุตบอลอาชีพครับ ย้อนกลับไปยังเกมพรีเมียร์ลีกระหว่างอาร์เซนอลกับวูฟแฮมตันเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนปีก่อน ราอูล คิมิเนสกองหน้าคนสำคัญของวูฟต้องเจอกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันตั้งแต่เริ่มเกมได้เพียง 5 นาที จังหวะนั้นเขาขึ้นแย่งโหม่งลูกเตะมุมกับดาวิดลุยส์ก่อนศีรษะจะประทะกันอย่างรุนแรง ทันทีที่ร่างร่วงถึงพื้นคิมิเนสถึงกับนอนแน่นิ่งหมดสติไปเลย แพทย์สนามเข้ามาประถมพยาบาลนานเกือบ10 นาที ก่อนจะนำราอูลขึ้นเปลพร้อมสวมหน้ากากออกซิเจน และรีบส่งตัวนักเตะไปโรงพยาบาลเป็นการด่วน ณ ตอนนั้นคิมิเนสอาการน่าเป็นห่วงมากๆ ตัดภาพไปยังโรงพยาบาลลอนดอน หลังสแกนอย่างละเอียด ทีมแพทย์พบว่ากะโหลกของเจ้าตัวมีรอยร้าว และจำเป็นต้องเข้ารับการผ่าตัดทันที ไม่กี่ชั่วโมงหลังเหตุการณ์ทั้งหมด สโมสรวูฟแฮมตันออกแถลงครับว่าการผ่าตัดเป็นไปอย่างเรียบร้อย และนักเตะของพวกเขาปลอดภัยแล้ว โดยหลังจากนี้คิมิเนสจะพักฟื้นร่างกายแบบค่อยเป็นค่อยไป จะไม่มีการเร่งรีบหรือหุนหันพลันแล่นเด็ดขาด เพราะการบาดเจ็บศีรษะถือเป็นเรื่องซีเรียส และต้องอยู่ภายใต้การดูแลของทีมแพทย์อย่างใกล้ชิด จากวันนั้นจนถึงวันนี้ราอูล คิมิเนสไม่ได้ลงสนามมาเกือบครึ่งปีละ เจ้าตัวอาจจะกลับมาฝึกซ้อมได้บ้างใน session เบาๆ บางเกมเราได้เห็นเขาเข้ามานั่งให้กำลังใจเพื่อนๆบนสแตนด์พร้อมรอยแผลผ่าตัดที่ยังโดดเด่นชัดเจน กระทั่งความเป็นไปล่าสุด หลังสโมสรและทีมแพทย์หารือกัน พวกเขาได้ข้อสรุปว่าเพื่อความปลอดภัยของนักเตะ คิมิเนสจะกลับมาลงสนามให้ทีมอีกครั้งในฤดูกาลหน้าไปเลย เท่ากับว่าราอูลใช้เวลารักษาตัวจากการเจ็บหนักครั้งนี้เกือบ1 ปีเต็มๆ ความน่าสนใจคือแมตต์ เพอร์รี่แพทย์ประจำสโมสร กล่าวว่าปัจจุบันอาการกะโหลกร้าวของคิมิเนสหายดีแล้ว หากแต่หลังจากนี้เพื่อการ save ตัวนักเตะเอง ราอูลจำเป็นต้องสวม head guard หรือเครื่องป้องกันศีรษะไปตลอดอาชีพค้าแข้ง ที่ผ่านมามีนักฟุตบอลสวม head guard เป็นการชั่วคราวหลายต่อหลายคนครับ หากแต่ที่ต้องใส่ตลอดอาชีพและคุ้นตาหน่อย เชื่อว่าคุณต้องนึกถึงตำนาน goalkeeper อย่างปีเตอร์เช็คแน่ๆ โดยความที่ต้องใส่เครื่องป้องกันทุกครั้งที่ลงสนาม ครั้งหนึ่งเช็คเคยพูดถึง head guard ว่าเจ้าสิ่งนี้ส่งผลต่อสิ่งต่างๆ รอบตัวผม โดยเฉพาะการสื่อสารและการได้ยินที่แย่ลง ถ้าเลือกได้ผมก็ไม่อยากจะสวมมัน ปัญหาคือตำแหน่งและรูปแบบการเล่นระหว่างคิมิเนสกับปีเตอร์เช็คต่างกันโดยสิ้นเชิงสำหรับราอูลหมอนี่คือกองหน้าที่ต้องเข้าปะทะ ชิงโหม่งบอลแทบจะตลอดเวลา น่าสนใจว่าการสวม head guard จะกระทบต่อการเล่นของเขามากน้อยขนาดไหน อีกอย่างในเคสคิมิเนสต้องรอดูว่าเจ้าตัวต้องใส่ head guard แบบเต็มใบเหมือนปีเตอร์เช็คหรือแบบเฉพาะจุดที่เขาใช้ในสนามซ้อมกับวูฟเนื่องจากหมอแมตต์เพอร์รี่ใช้คำว่าเขาจะสวมเครื่องป้องกันศีรษะ เพื่อปกป้องบริเวณกระดูกที่บาดเจ็บ ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าคิมิเนสอาจใช้เพียง head guard แบบเฉพาะจุด ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอดูอีกทีว่าทีมแพทย์จะสั่งให้เจ้าตัวใส่แบบไหน อีกเรื่องที่น่าเห็นใจคือนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมวูฟแฮมตันในฤดูกาล 2018 ถึง 2019 ราอูล ฆิเมเนซไม่เคยมีประวัติอาการบาดเจ็บแม้แต่ครั้งเดียวครับ เขาลงเล่นแบบ non-stop มา 2 ซีซั่นเต็มๆ หากแต่ถึงเวลาดวงแตก หมอนี่กลับเจ็บหนักพักยาวเป็นปีๆซะอย่างนั้น